ครับ สวัสดีครับกับช่องบันเทิงวัน channel วันนี้นะครับ อ่ะเราจะพาเจ้าหลงไปเที่ยวนะครับ ไปดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะงงแล้วเจ้าหลงมองดีแล้วครับผม อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกับช่องบันเทิง channel หรือท่านช่องทีทีหรือ เอฟ บี นะครับ เอฟ ไอ เหลืองกับศิลปินเมืองยะโมนะครับเราจะพาเจ้าหลงไปเที่ยวดูสระบรรยากาศยามเย็นครับไปชมกันเลยครับผม ครับผมเราจะพาเจ้าหลงไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้ ครับผม เราก็อยู่บรรยากาศยามเย็นนะครับ พาเจ้าหลงไปเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ ยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักหกโมงกว่าๆนะครับ ถ้าเป็น เอ่อ หน้าหนาวนี่ก็มืดตึ๊บเลยนะฮะมองไม่เห็นแล้วนะแต่นี่มันหน้าร้อนเนาะเดือนเมษานะครับปลายปลายเดือนเมษาเข้าสู่พฤษภานะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบันเทิง channel นะครับ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับ ไม่เป็นไรนะครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ เราจะพาเจ้าหลงเดินไปเที่ยวกันนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่นะครับ ผลพวงของนี่ร่างกายก็ มันแค่แข็งแรงขึ้นมานะครับ ผลการฉีดยาฆ่าแมลง ต่างๆนะครับ การกระทำของมนุษย์นะครับ ก็ ทำร้ายธรรมชาติทำร้ายสัตว์ต่างๆนะครับ นี่ก็ดูท้องไร่ท้องนา ท้องทุ่งของเรานะครับบรรยากาศยามเย็นครับ ไปดิไปดิเร็วเร็วเร็ว นะครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ เขาถ้าผมหยุดเขาก็จะหยุดวิ่งมานะครับ กับช่อง ของเรานะครับเจ้าหลง อ่ะไปเร็ว ขอบคุณนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับ ก็หายป่วยดีขึ้นแล้วเนาะสดชื่นแล้วนี่ จะไปกินยาฆ่าแมลงเขานะ เออตอนนั้นเขาก็มาฉีด ฉีดยานะครับ ฉีดยาใส่อ้อยนะฮะมันก็ ธรรมชาติของหมานะมันก็วิ่งออกกำลังกายของเขานะครับ เขาก็วิ่งออกกำลังกายแล้วก็ไปมุดก็เจอ ยาฆ่าแมลงเขาก็ป่วยนะครับ ทั้งตาทั้งอะไรด้วย ก็ดีขึ้นแล้วนะ สำหรับคลิปก่อนๆที่ ให้ชมกันนะครับ กับบรรยากาศ เจ้าหลงเนาะ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับผม บรรยากาศโอ้โหสุดยอดจริงๆ ไม่รู้ใครเอาไม้มาทำอะไร มันน่าจะเอาไปทำนั่งเล่น นั่งร้านเล่นนะฮะ ก็ไปหาปลาอยู่ตรงนี้ น้ำมันลดไปเยอะเลยครับท่านผู้ชม ลดไปเยอะเลย บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ ที่หนองบัวลำพูครับผม ก็มันแรงนะครับก็สูบน้ำเข้าอ้อยกัน เพื่อเลี้ยงลำต้นนะฮะ อย่างว่าเกษตรกรทุกอย่างนะครับ ต้อง มีต้นทุนเนาะถ้าไม่ใส่ยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้กินนะฮะ พืชผักสวนครัวก็ไม่งามนะฮะ หายากเกษตรอินทรีย์นะครับ มันไม่ใช่เกษตรอินทรีย์จริงๆนะครับ มันหายากเกษตรอินทรีย์ถ้าไม่มีแล้ว มีแต่อินทรีย์หลอกๆนะครับ หายากนะครับท่านผู้ชม มะม่วงมะม่วงก็ไม่ออกลูกดูดิครับท่านผู้ชม สุดยอดนะครับ ปลาเยอะนะน่าจะเป็นปลากระดีตรงนี้ ปลากระดีตรงนี้นี่เขาสระไว้นี่ นี่พรุ่งนี้จะมาโกยหาปลาตรงนี้ดีไหมฮะ ปลาน่าจะเยอะตรงเนี้ย แต่น้ำน่าจะลึกนะเรายังไม่ได้ไป อย่างดูถ้าถ้าน้ำไม่ลึกก็ ใช้คุถังประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะหมด โอ้ไม่หมดหรอกเว้ยครึ่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนู่นแหละ กว่าจะได้ปลามาเนาะ ปลาหน้าแล้งนี่แหละอร่อยนะครับ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับหลงหลงมันนี่เร็ว หลงหลงหลง ดูบรรยากาศ ค่ำมืดแล้วเนาะ ขอขอบคุณนะครับ ทุกคลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ ดูธรรมชาติที่เราปลูกนะครับปลูกอ้อยเนี่ย ใส่สารยาฆ่าแมลงนะฉีด เพื่อ คุมหญ้านะครับมันก็เป็นสารเคมีน้ำก็ไหลลงไป ตามแหล่งน้ำนะครับปูปลานาน้ำนะครับ ก็อยู่ลำบากนะครับท่านผู้ชม ลงเลยลง นู่นไปแอบไปแล้วไปกินอะไรมั่วแล้ว แต่ก็โดนยาเบื่อเขาอีกเดี๋ยวกินมั่วตัวเลยเว้ย อยู่สกไกลเลย ลงเร็ว ติดชีวิตจะลงครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับหนองบัวลำพูอากาศเย็นๆนะครับ คลิปเราก็ จะมีความบันเทิงมั่งมีหลากหลายความบันเทิงนะครับให้รับชมนะครับ ให้ได้ดูนะครับ บางคนก็ไปอยู่กรุงเทพนะครับไปอยู่กรุงเทพ อยากเห็นบรรยากาศบ้านๆเรานะครับก็ดูนะครับบ้านนอก ก็อย่างนี้แหละครับคนบ้านนอก คนเสาะกราวนะครับ ลงมาเร็วกลับแล้วเด้อ ไม่มาแล้ว เราบอกว่าไปแล้วเด้อมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชมแล้วกลับแล้วเด้อ กลับแล้วนะ ครับเกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับผม ไปกลับบ้านดีกว่าพอละเดี๋ยวไปโดนยาเบื่อเขาอีก วิ่งเข้าที่เขาไม่เอานะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศเจ้าหลงก็ แข็งแรงขึ้นเยอะนะครับ แข็งแรงขึ้นเยอะเลย การป่วยก็น่าจะดีขึ้นแล้วเมื่อวานยังเงาเงาอยู่เลยวันนี้สดชื่นพาพามาออกกำลังกาย นะครับ เราเลี้ยงเราไม่ต้องมัดเขานะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะฮะ ถ้าเขาอยู่รอดก็รอดไปถ้าโดนยาเบื่อก็แล้วแต่บางทีก็สัตว์เนาะเขาเขาจะไม่อยู่นิ่งหรอก ก็เริ่มโตแล้วเขาก็ไปเที่ยวแต่เหมือนคนแล้วฮะคนก็ไปเที่ยวไป สังสรรค์หมาก็ไปเที่ยวตามภาษาของเขาแหละ เล่นน้ำไป ดูนู่นดูนี่ไปนะครับ ตามภาษาของเขาเนาะ เขาว่าสัตว์ โลกเนาะครับ เร็วมาเร็ว เร็วเข้ามาเร็ว เดี๋ยวครับ แล้วก็เดินกลับบ้านแล้วนะครับ ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามผู้ กดถูกใจนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะเจอคลิป ดีๆนะครับ คลิปของเราก็มีธรรมชาตินะครับเป็นคลิปสนุกสนานมีเพลงเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ ตามภาษาของคลิปเนาะ คลิปแบบบ้านๆนะครับ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับ ไปไปแล้ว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  ถึงบ้านแล้วแล้ว คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุก อี พี ทุกกำลังแรงใจนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงนะครับ อาการป่วยก็ดีขึ้นมาแล้วครับผม ครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องบันเทิง channel นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเกาะติดชีวิตเจ้าหลงคลิปนี้สวัสดีครับ